สวัสดีครับผม วันนี้เริ่มคลิปตอนประมาณ 11:30 นะฮะเช้านี้ก็ทำงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ภารกิจ mission ครึ่งวันของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่วันนี้ทำงานสายไปนิดนึง เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดู เตียงและตู้ใหม่ของเรา แล้วเราติดตามนะครับว่าวันนี้เราจะเดินทางไปไหน เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุด ร้านของเรา เราก็จะทำการ ไปซื้อของอะไรต่างๆ เราติดตามนะครับว่าจะไปที่ไหนกันบ้าง โอเคครับ เจอกันที่บ้านไปเลย นี่นะครับ ห้องใหม่ของเรา นี่ตู้เสื้อผ้า สวยเปล่า และตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนอนของเรา ขนาดอยู่ที่ 6 ฟุตนะครับ มาดูโต๊ะเครื่องแป้ง นี่ทั้งเซ็ตราคาเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ เดี๋ยวขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เตรียมตัวออกเดินทางไปซื้อของ ตอนนี้เราพร้อมออกเดินทางแล้วครับทุกคน ทุกคนเชื่อไหมครับ อาทิตย์ที่แล้วฝนก็ตก มาอาทิตย์ที่นี้ อาทิตย์นี้ ฝนก็ตกอีก เป็นไปไม่ได้ วันนี้เราจะเดินทางไปซื้อของครับ วันนี้คุณแม่จะพาไปกิน ที่ร้านอะไร คุณคำจะพาไปกินที่ร้านอะไร รอติดตามเลยนะครับ ไปกินข้าวกัน เดี๋ยวเจอกันที่ร้านข้าวนะครับ ตอนนี้เรามาถึงร้านข้าวแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
กิน แล้วสดชื่น
อะไรวะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน ไม่ใช่กินแล้วสดชื่น กินแล้วเป็นยังไงบ้าง ฮะแหม่
ถ้ามันไม่อยากตอบอะ แต่แบบอยากพูดอย่างอื่น
การหนักละ
ตอนนี้เราอยู่ที่รสนิยมแอปเปิลโซดา
เป็นยังไงบ้าง
มันสดชื่นนะ ลองดูสิ
รีวิวคุกกี้หน่อยนะ
อร่อยดี หวาน มันเป็นคุกกี้ แล้วมันเป็น มีอะไรนะ ลูกเกด
ตอนนี้เราก็กลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราไปซื้อของกลับมา <coughs> เหนื่อยมาก เรามากินอกไก่ ย่างฮะ ก็ เราตามคลิปผมด้วยนะฮะ ครัวคุณบัสทำอาหารฮะ นี่ อร่อย อยากรู้วิธีทำ รอติดตามเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าคลิปไหนจะลงก่อน เลยครับ ไปละ บ๊ายบาย ฝาก อกไก่ไว้ในกำมือ